อืมน้องมดจ๋าเป็นไรจ๊ะเห็นซัดน้ำใบบัวบกแต่เช้าอกหักอีกแล้วเหรอครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่พี่ตั้มอย่างมดเนี่ยนะอกหักขอโทษ
โธ่ แม่
ระดับนี้เนี่ยนะเขาต้องหักอกมันก่อนเล่าเรื่องอะไรจะให้ผู้ชายมาทรยศวู้
อืม
นี่ไม่ใช่เรื่องพวกนั้นหรอกพี่คือมดเนี่ยนะอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าชาเขียวพี่
อืม
ช่วยเรื่องไขมันในเส้นเลือดนะมดกำลังเข้าคอร์สลดคอเลสเตอรอลพี่ตั้ม
อืม อืม
เห็นผอมๆอย่างนี้เนี่ยนะหนูไปตรวจสุขภาพวัดไขมันออกมาจะเป็นลมพี่เอ้ยสูงมากเลยอ่ะ
อืม งั้นเลยเหรอเฮ้ยเป็นนานยังเนี่ย
อืม เมื่อเดือนที่แล้วพี่ตั้มแอบหลงตัวเองมาตั้งนานนะหนูคิดว่าหนูสุขภาพดีอะพี่คิดว่าฟิตมาก
เออ เออ เชื่อพี่สิไม่ใช่มดคนเดียวหรอกที่คิดอย่างเงี้ย
หรอ
ส่วนใหญ่นะถ้าไม่ป่วยก็ไม่ไปตรวจคิดแบบเสี่ยงๆพวกเนี้ย
อือหือพี่นี่ได้ทีที่สวดน้องยับเลยนะว่าแต่ตัวเองเหอะเคยไปตรวจสุขภาพบ้างปะเนี่ยเห็นกินข้าวขาหมูสามวันติดนี่พี่ตั้มระวังให้ดีหมดได้ยินมาบอกว่าผู้ชายเนี่ยนะป่วยเป็นโรคแบบหลอดเลือดไขมันอุดตันอะไรอย่างเงี้ยแซงหน้าผู้หญิงไปแล้วนะพี่
อืม เออฟังมดพูดก็มีเหตุผลนะเอางี้ดีกว่ามดถ้างั้นพี่ว่าเราไปปรึกษาพี่เชอรี่ก่อนดีกว่าว่าเรื่องไขมันแบบเนี้ยควรจะต้องเป็นห่วงสักแค่ไหนจริงปะ
อืม เออดีพี่แต่ก่อนหน้าที่จะไปคุยกับพี่เชอรี่นะคะ
อืม
เราไปชมสกู๊ปที่ทางทีมงานเตรียมไว้เกี่ยวกับเรื่องไขมันค่ะไปชมกันเลยค่ะ
โอเค ไปชมกันเลยครับ
ภาวะไขมันในเลือดสูงเป็นความผิดปกติที่พบบ่อยในหมู่คนไทยค่ะ เนื่องจากวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะคนเมืองที่นิยมบริโภคอาหารตามวัฒนธรรมของชาติตะวันตก หรืออาหารกล่องที่เน้นความสะดวกสบาย รสชาติอร่อย แต่ขาดโภชนาการที่ถูกต้อง ส่งผลให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ทำให้เกิดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตสูงมากขึ้นในทุกปี ภาวะไขมันในเลือดสูงยังมาจากสาเหตุอื่นอีกด้วยนะคะ เช่น กรรมพันธุ์ อายุที่มากขึ้น การไม่ออกกำลังกาย การสูบบุหรี่ และการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำค่ะ